ระหว่างที่เรารอให้ตาพันธุ์ดีแตกยอดนะคะ มันก็จะมี ตาของตอป่าแตกออกมาแบบนี้นะคะ เราก็ต้องเด็ดออกไปนะคะ เด็ดออกไปเพื่อไม่ให้มันแย่งสารอาหารที่จะ ดึงมาที่ตานี้นะคะ ตามันจะได้แตกยอดเร็วๆ เราจะไม่เก็บไว้นะคะ นี่เห็นไหมคะ เด็ดออกไปเลย มันจะออกมาตามซอกกิ่งนะคะ อันนี้เป็นตาของตอป่าค่ะ อวบอ้วนแล้วก็ แทงยอดมาเร็วมากนะคะ แล้วก็ต้องเด็ดออกไปแบบนี้เพื่อจะเลี้ยง ยอดนี้นะคะ ยอดตาพันธุ์ดีที่เราติดไว้ ถ้าเราเจอเราก็จะเด็ดออกเลยทันที นี่ค่ะ เด็ดออกไปเลย เนี่ยค่ะ ตาปูดๆ ตาอ้วนๆ ตุมๆ แบบนี้ไม่เอาไว้นะคะ เป็นตาของตอป่าค่ะ เป็นตาของตอป่า เราจะเหลือไว้แค่นี้ค่ะ แค่ตาพันธุ์ดีที่เราติดไว้แค่นี้ แล้วเราก็จะเลี้ยง แค่ ตานี้นะคะ เนี่ยค่ะ เหลือไว้แค่นี้กับใบก็พอ ใบตอป่ายังเหลือไว้อยู่นะคะ เพราะว่าไอยอดเนี้ยมันเพิ่งแตก นี่กำลังแตกยอดแล้วค่ะ สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจ ต้นพร้อมปลูกนะคะ แตกยอดแล้วทักมาสั่งจองไว้ได้นะคะ ตอนนี้มินกำลังทยอยเคลียร์คิวจองนะคะ กำลังทยอยส่งเรื่อยๆนะคะ ทักมาสอบถามก่อนได้ค่ะ